บรรยากาศเช้านี้สดชื่นมากๆหลังจากที่เจอพายุไป2วันที่แล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าเกือบจะเป็นทอร์นาโดไปแล้ว แต่ว่า โชคดีที่ไม่มาลงตรงนี้นะคะ คืนก่อนนั้นผู้ลงหลายเมืองเลยนะคะของอิลลินอยส์ ทอร์นาโดลงเยอะมากนะคะแต่ว่าที่นี่ ปานิดก็ได้แต่ภาวนาเนาะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาขอ ดวงวิญญาณของพ่อแม่ดวงวิญญาณของ คุณลุงช่วยนะคะก็คือจะ ภาวนานะคะกลัวก็กลัวอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็อยู่คนเดียวด้วยอะเนาะแต่ว่าอากาศสดชื่นแบบนี้มันก็ดีนะคะมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆที่หายากนะคะในตอนเช้าของฤดูร้อนแบบนี้จะมีอากาศดีๆ อปนิดจะเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะมี ผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็น่าจะอายุ58 59 หรือ 60 อะไรประมาณนี้แหละแต่ปนิดก็ไม่ได้ถามเขาหรอกนะคะเขาส่งข้อความมาหลังไมค์ถามเกี่ยวกับเรื่องการขอรับ เงินแม่ม่าย จากทางสหรัฐอเมริกานะคะเขา น้องคนนี้ เขาอยู่ที่ประเทศไทย ไม่เคยมาที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาได้ แต่งงาน กับคนอเมริกัน ที่ประเทศไทย ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเขาก็ อยู่ด้วยกันตามปกตินี่แหละนะคะเขาก็เล่าสู่ฟังบอกว่า ช่วงที่สามี อยู่ด้วยเนี่ยอยู่ด้วยที่ประเทศไทยเนี่ย น้องคนนี้เขาไม่เคยได้ทำงานนะคะเขาไม่เคยได้ทำงาน เพราะ เขาจะต้องดูแลสามี ที่ป่วยทั้งอัลไซเมอร์ ป่วยทั้งมะเร็งอะไรแบบนี้นะคะแถมตาบอดข้างหนึ่งด้วย ป้านิด ก็ไม่เข้าใจว่า ทำไม เขาจึงได้ไปแต่งงาน กับฝรั่ง แบบนี้นะคะ เห็นว่า หลังจากที่สามีเสียชีวิตแล้วเนี่ย สามีเสียชีวิตต้นปี 2023 ก็คือต้นปีที่แล้วนะคะ เห็นว่าตัว น้องเขาเองเนี่ย ลำบากมากว่างั้นนะคะ ส่งเรื่อง ไปที่ ฟิลิปปินส์ซึ่งมันน่าจะเป็น สถานทูต ที่ฟิลิปปินส์นะคะ แต่ว่าเป็นของอเมริกาที่นั่น แล้วพอส่งเรื่องไป เขาก็ให้แค่ เงินค่าทำศพ 255 เหรียญ ส่วนเงินรายเดือนนั้น เขาบอกว่า ทางสหรัฐอเมริกาไม่อนุมัติ เพราะ น้องเขาไม่มี หมายเลข ผู้เสียภาษี ที่อเมริกา ไม่เคยมาอยู่ที่ ประเทศอเมริกา เพราะฉะนั้น น้องเขา ไม่ได้รับเงิน Survivor Benefit หรือ เงินแม่ม่าย เหมือนกับป้านิดได้รับนะคะ เสร็จแล้ว เขาก็เล่าให้ฟังว่า เขามีความลำบากมาก ทำอย่างไร เขาถึงจะได้รับเงิน แม่ม่าย ของอเมริกาบ้าง อันที่จริงแล้วนะคะเงินแม่ม่ายอเมริกาเนี่ย โดยหลักเกณฑ์ทั่วไป เขาก็จะให้แต่ผู้ที่ ถือกรีนการ์ด หรือ ใบเขียว เท่านั้นนะคะผู้ที่ถือใบเขียวนั้น จะต้อง อยู่ในอเมริกา อย่างน้อย 6 เดือนใน 1 ปี นะคะ และ ถ้าหากว่าคุณอยู่นอกประเทศอเมริกา มากกว่า 6 เดือน นั่นก็หมายถึงว่าเขาตัดคุณนะคะ ส่วน ผู้ที่เป็นพลเมืองอเมริกา หรือ ผู้ที่ได้รับ ซิติเซนแล้ว ก็จะได้รับ เงินนี้ ไปตลอดชีพ ส่วนในกรณีของน้องคนนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าเขายังจะสามารถ ยื่นเรื่อง ขอรับได้อยู่หรือเปล่า เพราะป้านิด ก็ เคยได้อ่านในกลุ่มที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาขอยื่นเรื่องให้แม่ของเขา ที่ประเทศฟิลิปปินส์ โดยใช้เวลาเกือบปี แต่ทั้งหมดทั้งมวลป้านิด ก็ไม่รู้ว่ากระบวนการของเขา เขาทำอย่างไร นะคะจะเป็นจริงเป็นเท็จแค่ไหน อันนี้ป้านิด ก็ไม่รู้เช่นเดียวกันเพราะว่า เราไม่ได้คุยกันตัวต่อตัว มันก็เลยทำให้เราไม่ได้รู้ รายละเอียดในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นป้านิดก็ไม่สามารถที่จะ แนะนำความรู้ให้กับน้องเขาได้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยอย่างไรนะคะ